กลยุทธ์ขงเบ้งตอน หลังจากโจโฉแตกทัพเรือ ขงเบ้งวางแผนจับโจโฉได้อย่างแม่นยำดั่งตาเห็น เมื่อขงเบ้งหนีกลับไปยังเมืองแฮเขาได้อย่างปลอดภัยแล้ว ท่านอาจารย์ฮกหลงก็ไม่ได้ปล่อยให้เวลาอันมีค่าผ่านพ้นไปอย่างเปล่าประโยชน์เลย เนื่องจากว่าขงเบ้งได้คาดการไว้แล้วว่า โจโฉจะต้องพ่ายแพ้ต่อกองทัพเรือของเมืองกังตัง และหลบหนีไปยังเมืองเกงจิ๋วโดยใช้เส้นทางบก ดังนั้นแล้ว ขงเบ้งจึงได้สั่งให้บรรดาทหารเสือของเล่าปี่ไปดักรอโจโฉอยู่ตามจุดต่างๆบนเส้นทางนั้น ดังนี้ 1. จูล่งซุ่มรอโจโฉอยู่ที่ตำบลหัวหลิม เมื่อกองทัพเรือของโจโฉต้องปราชัยให้กับกองทัพเรือแห่งเมืองกังตังแล้ว โจโฉก็ลงเรือเล็กหนีขึ้นมาบนฝั่งพร้อมกับทหารเอกและทหารเลวจำนวนหนึ่ง ต่อจากนั้นโจโฉก็ตั้งใจจะไปอาศัยกำลังทหารจากค่ายของตนเองบนบก เป็นกำลังสำคัญในการป้องกันตัวเองจากการโจมตีของกองทัพเรือเมืองกังตัง แต่กระนั้นก็ตาม โจโฉก็ต้องผิดหวัง เนื่องจากค่ายต่างๆของตนบนบกนั้นก็ถูกทหารของเมืองกังตังจุดไฟเผาไปหมดทุกค่าย ดังนั้นแล้ว สิ่งเดียวที่โจโฉทำได้ก็คือหนีต่อไป ตามเส้นทางที่จะพาเขาไปสู่เมืองเกงจิ๋ว ซึ่งมีกองทัพของโจโฉอีกหน่วยหนึ่งตั้งมั่นอยู่ที่เมืองแห่งนี้ เมื่อโจโฉใช้เส้นทางแห่งนี้หลบหนี ก็เท่ากับว่าท่านมหาอุปราชแห่งวุยก๊กได้ก้าวเท้าลงไปในเส้นทางสายมรณะที่ขงเบ้งได้เตรียมเอาไว้แล้ว โดยเมื่อโจโฉหลบหนีการตามล่าของจิวยี่มาถึงตำบลหัวหลิมแล้ว โจโฉก็เงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าและระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังๆ ก่อนที่จะกล่าวถ้อยคำอันเป็นการดูถูกสติปัญญาของจิวยี่และขงเบ้งออกมาในทำนองที่ว่า หากจิวยี่และขงเบ้งส่งทหารมาซุ่มรอโจโฉณตำบลแห่งนี้ จิวยี่หรือขงเบ้งก็คงจะสามารถจับตัวเขาได้อย่างแน่นอน แต่ในตอนนั้นเอง จูล่งซึ่งซุ่มรอโจโฉอยู่ตามที่ขงเบ้งสั่งการมา ก็นำกำลังทหารออกมาจากที่ซุ่มและบุกเข้าโจมตีกองทัพของโจโฉทันที แม้ว่าการซุ่มโจมตีของจูล่งในครั้งนี้จะไม่สามารถสังหารหรือจับกุมตัวของโจโฉได้ แต่อย่างน้อยที่สุดแล้ว จูล่งก็สามารถฆ่าทหารของโจโฉได้อีกหลายนาย และทำให้กำลังทหารที่ติดตามโจโฉมาจากการแตกทัพเรือ ลดจำนวนลงไปอีก 2. เตียวหุยซุ่มรอโจโฉอยู่ที่ตำบลโฮลโก หลังจากที่โจโฉถูกกองทัพของจูล่งโจมตีแล้ว โจโฉก็พาทหารจำนวนหนึ่งรีบหนีต่อไป จนกระทั่งถึงตำบลโฮลโกก เขาก็สั่งให้ทหารหยุดพักเพื่อกินอาหาร ซึ่งในตอนนั้นเองโจโฉก็เงยหน้าและหัวเราะออกมาดังๆ ก่อนที่จะกล่าวดูหมิ่นสติปัญญาของขงเบ้งออกมาเช่นเดียวกับครั้งที่แล้ว ฝ่ายเตียวหุยซึ่งซุ่มรอโจโฉอยู่ที่ตำบลแห่งนี้ แม้ว่าจะมองเห็นโจโฉ และได้ยินคำพูดอันเป็นการดูหมิ่นสติปัญญาของขงเบ้ง ซึ่งเป็นบุคคลที่ตนเคารพ แต่เตียวหุยก็จำต้องสะกดพายุแห่งโทสะเอาไว้ จนกระทั่งเมื่อเตียวหุยเห็นว่าทหารของโจโฉเริ่มต้นก่อฟืนเพื่อหุงข้าวและประกอบอาหารแล้ว เตียวหุยจึงสั่งให้ทหารของตนบุกเข้าโจมตีกองทัพของโจโฉ ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าบรรดาทหารของท่านมหาอุปราชต้องแตกกระจายไปคนละทิศทาง อันหนึ่ง สาเหตุที่เตียวหุยต้องบุกเข้าโจมตีทหารของโจโฉในขณะที่กำลังหุงข้าวอยู่นั้น ก็เนื่องมาจากว่าเป็นคำสั่งของขงเบ้ง ที่ต้องการจะให้ทหารของโจโฉเกิดความชะล่าใจและไม่ได้เตรียมตัวป้องกันการโจมตีจากเตียวหุยนั่นเอง ซึ่งผลดีจากอุบายของขงเบ้งในครั้งนี้ก็คงจะทำให้เขาสามารถรักษาชีวิตของบรรดาทหารฝ่ายตนไว้ได้เป็นจำนวนมาก 3. กวนอูซุ่มรอโจโฉอยู่ที่ตำบลหัวหยง เมื่อโจโฉและบรรดาทหารแตกหนีจากการโจมตีของเตียวหุยมาแล้ว โจโฉก็รีบเดินทางต่อไปจนกระทั่งถึงทางสองแพร่งแห่งหนึ่ง ซึ่งทั้งสองทางต่างก็เป็นเส้นทางที่จะพาโจโฉกลับไปยังเมืองเกงจิ๋ว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับโจโฉก็คือ เส้นทางซึ่งเป็นทางใหญ่มีระยะทางที่ไกลกว่าเส้นทางอีกด้านถึง500เส้น แต่กระนั้นก็ตามที่ปากทางอีกด้านหนึ่งนั้น ขงเบ้งก็สั่งให้กวนอูก่อกองเพลิงขวางทางเอาไว้ก่อนแล้ว ซึ่งทหารของโจโฉก็กล่าวกับโจโฉว่า การที่มีกองเพลิงขวางอยู่ที่ปากทางเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่าขงเบ้งน่าจะซุ่มทหารเอาไว้ในเส้นทางสายนี้ เมื่อต้องประสบกับสถานการณ์อันยากต่อการตัดสินใจเช่นนี้ โจโฉก็ได้ตัดสินใจออกมาดังนี้ โจโฉจึงตอบว่า เรารู้อยู่ว่าความคิดขงเบ้งนั้นจะลวงเรา จึงแกล้งให้เอาเพลิงมากองไว้ปากทางลัด แล้วเอาทหารไปซุ่มไว้ทางใหญ่ หวังจะให้เราคิดเกรงกองเพลิงนั้นว่าจะมีทหารอยู่ จะให้เราคิดหนีไปทางซึ่งซุ่มทหารไว้นั้น ทหารทั้งปวงเห็นชอบด้วย โจโฉจึงพาทหารรีบหนีไปตามทางลัด ซึ่งมีกองเพลิงอยู่นั้น เมื่อโจโฉนำทหารเข้าไปในเส้นทางอันเป็นทางลัดจนกระทั่งไปถึงตำบลหัวหยงแล้ว โจโฉก็เงยหน้าขึ้นไปที่ท้องฟ้าและระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ก่อนที่จะกล่าวดูหมิ่นสติปัญญาของขงเบ้งอีกเป็นครั้งที่สาม แต่กระนั้นก็ตาม เมื่อโจโฉพูดจบลง กวนอูซึ่งซุ่มรอโจโฉอยู่ที่บริเวณนี้ก็นำกำลังทหารเข้ามาล้อมโจโฉเอาไว้ หากขงเบ้งส่งขุนพลนายอื่นมาซุ่มรอโจโฉอยู่ที่ตำบลนี้ ชีวิตของโจโฉก็คงจะจบสิ้นลงอย่างแน่นอน แต่สาเหตุที่ท่านอาจารย์ฮกหลงส่งกวนอูมากระทำการในครั้งนี้ ก็เนื่องมาจากว่า ขงเบ้งต้องการที่จะให้กวนอูชดใช้บุญคุณที่โจโฉเคยไว้ชีวิตกวนอูมาก่อน เพื่อที่ว่าในอนาคตข้างหน้า กวนอูจะกระทำการให้กับเล่าปี่ได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีหนี้บุญคุณของโจโฉติดค้างอยู่อีก ดังนั้นแล้วโจโฉจึงสามารถรอดชีวิตกลับไปยังเมืองฮูโต อันเป็นเมืองหลวงได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับที่ประวัติศาสตร์ของประเทศจีนในยุคสามก๊กได้ถูกจารึกเอาไว้ว่าโจโฉปราชัยอย่างยับเยินในสงครามแห่งเซ็กเพ็กหรือศึกผาแดงนี้ ในที่สุดแล้ว ลิ้นสามนิ้วของขงเบ้งก็อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดในสงครามแห่งเซ็กเพ็กนี้ กล่าวคือลิ้นสามนิ้วของขงเบ้งแผลงฤทธิ์ครั้งแรกก็เพื่อให้ซุนกวนและจิวยี่มีความต้องการที่จะทำสงครามกับโจโฉ เพื่อที่ว่าเล่าปี่ผู้เป็นเจ้านายของขงเบ้งจะไม่ถูกทัพอันเกรียงไกรของโจโฉทำลายล้าง ต่อมาลิ้นสามนิ้วของขงเบ้งก็ว่ากล่าวกลอุบายออกมาเป็นครั้งที่สอง ทำให้กองทัพของจิวยี่มีลูกธนูนับแสนดอก จากโจโฉไว้ใช้ในการรบและลิ้นสามนิ้วนี้เอง ก็ทำให้ขงเบ้งสามารถสร้างอุบายลมสลาตัน เพื่อพาให้ตนเองรอดพ้นมาจากคำสั่งประหารของจิวยี่ได้ ส่วนประโยชน์ประการสุดท้ายจากลิ้นสามนิ้วของขงเบ้งก็คือ การสั่งให้ขุนพลทั้งสามของเล่าปี่ไปซุ่มโจมตีโจโฉตามจุดต่างๆในเส้นทางที่โจโฉจะใช้หนีไปยังเมืองเกงจิ๋ว ด้วยเหตุประการนี้เราจึงอาจกล่าวได้ว่าสงครามแห่งเซ็กเพ็กเริ่มต้นและจบสิ้นลงด้วยลิ้นสามนิ้วของท่านอาจารย์ฮกหลง แห่งขุนเขาโงลังกังนั่นเอง ข้อคิดที่ได้จากการรบที่เซ็กเพ็ก แม้ว่าเนื้อเรื่องในวรรณกรรมสามก๊ก ตอนสงครามเซ็กเพ็กหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อตอนว่า โจโฉแตกทัพเรือ จะเป็นเรื่องราวที่สนุกตอนหนึ่งแต่ในเบื้องหลังแห่งความสนุกนี้ เราก็สามารถกลั่นกรองข้อคิด ประการสำคัญจากตอนนี้ออกมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ถึง2ประการ ดังนี้ ประการแรกเป็นสิ่งสำคัญทั้งในฐานะที่เราเป็นฝ่ายพูด ซึ่งต้องคิดให้มาก ก่อนที่จะให้คำพูดใดๆผ่านพ้นออกมาจากลิ้นสามนิ้วของเรา ส่วนในฐานะที่เราเป็นผู้ฟัง เราก็ต้องคิดพิจารณาคำพูดของอีกฝ่ายให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่อในคำพูดนั้น ดังที่ปรากฏว่าขงเบ้งใช้เพียงลมปาก ก็สามารถทำให้จิวยี่เชื่อได้แล้วว่า โจโฉต้องการที่จะได้ภรรยาของจิวยี่ไปเป็นนางบำเรอ ประการที่สองความรอบคอบ การที่ขงเบ้งสามารถนำธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับตนนั้น หาได้เกิดจากการที่ขงเบ้งเป็นผู้วิเศษแต่ประการใดไม่ แต่เกิดจากการที่ขงเบ้งเป็นผู้ที่มีความรอบคอบและใส่ใจในเรื่องของการพยากรณ์อากาศ รวมทั้งการสนใจในสิ่งที่อยู่รอบตัวเท่านั้น ถึงแม้ว่าข้อคิดทั้งสองข้อนี้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆที่สอดแทรกอยู่ในเรื่องสามก๊ก แต่หากบุคคลใดสามารถนำข้อคิดทั้งสองข้อนี้ไปพัฒนาให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตประจำวันได้ ข้อคิดเล็กๆนี้ก็อาจจะกลายไปเป็นลมสลาตันที่ช่วยแก้ปัญหาครั้งสำคัญในชีวิตให้กับท่านผู้ชมก็เป็นได้ครับ